แตรวงหรือบราสแบนด์นั้นคืออะไร มีประวัติที่มาในไทยเป็นยังไง ก็เชิญรับชมได้เลยครับ
แตรวงพื้นบ้าน พัฒนามาจากวงดนตรีเครื่องเป่า เป็นวงดนตรีที่ใช้ในยุโรปและสหรัฐอเมริกาแต่โบราณ ในกิจการของกองทัพ การฝึกแถว การเดินสวนสนามในพิธีเกียรติยศ และการประโคมในพิธีเฉลิมฉลองของรัฐหรือราชสำนัก ใช้เครื่องดนตรีตระกูลเครื่องเป่าทองเหลืองและลมไม้ ในสมัยโบราณเรียกรวมๆ ว่า บราสแบนด์ เนื่องจากบทบาทในการดำเนินทำนองเป็นของกลุ่มเครื่องดนตรีทองเหลืองมากกว่าและนิยมเล่นกลางแจ้ง ให้เสียงที่ดังเจิดจ้าชัดเจน สามารถเดินเล่นและนั่งเล่นเป็นกลุ่มได้ วงเครื่องเป่าได้พัฒนาขึ้นมาเป็นมิลิทารีแบนด์ มีจุดประสงค์ในการใช้งาน คือ การเล่นเพลงเดินเท้าเข้าสู่สนามรบของทหาร หรือใช้ประกอบการเดินสวนสนามของทหารเพื่อปลุกใจในยามสงครามหรือประกอบพิธีต่างๆ ของทหารโดยเฉพาะ
วงแตรวงทหารมหาดเล็ก ถือกำเนิดในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นอดิศรอุดมเดช เป็นผู้บังคับบัญชาการและก่อตั้งแตรวงทหารหน้าขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งต่อมาแตรวงทหารนี้ได้เจริญรุ่งเรืองมาเป็นกองดุริยางค์ทหารบกในปัจจุบัน
แตรวงเป็นเครื่องดนตรีที่อยู่ในวงดนตรีที่ผสมด้วยเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ เพียงสองตระกูลเท่านั้น วงดนตรีในลักษณะนี้เหมาะสำหรับการใช้บรรเลงนำในการเดินแถวทุกสภาพท้องถิ่น เพราะแตรเป็นเครื่องดนตรีที่สร้างขึ้นด้วยโลหะ และไม่มีส่วนประกอบที่กระจุกกระจิกเหมือนเครื่องดนตรีอื่นๆ ทนต่อการโยกย้ายหรือหอบหิ้วไปได้โดยสะดวก คนไทยนิยมใช้เสียงแตรวงชาวบ้านประโคมแห่ในงานพิธีกรรมต่างๆ ที่มีชาวบ้านมาชุมนุมกันทั้งงานรื่นเริงบันเทิงใจ อาทิ งานบวชนาค ทำขวัญ งานแห่ขันหมาก งานมงคลสมรส งานสมโภชวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา งานศพ งานมหรสพ รวมถึงการโหมโรงหน้าโรงละคร
แตรวงชาวบ้าน เป็นวงดนตรีที่นิยมบรรเลงนำในการเดินแถวในงานต่างๆ เช่น งานบวช งานบุญ เป็นต้น โดยเน้นความสนุกสนาน แตรวงพื้นบ้านจะมีเครื่องดนตรีไม่มากนัก เครื่องดนตรีที่ใช้จะเป็นจำพวกแตร การฝึกหัดก็จะใช้การถ่ายทอดสืบต่อกันมาโดยไม่มีการดูโน้ตเพลง ในเวลาการบรรเลงต้องอาศัยการจดจำ แตรวงจึงเป็นการละเล่นพื้นบ้านในการดำรงชีวิตของชาวบ้าน กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม จัดให้วงแตรวงชาวบ้านหรือแตรวงเป็นภูมิปัญญามรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2557 แต่ทว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือ การรวบรวมและบันทึกหลักฐานความรู้เกี่ยวกับแตรวงชาวบ้านเอาไว้อย่างเป็นรูปธรรมยังไม่มีความชัดเจนและไม่ได้รับการเอาใจใส่จากสถาบันดนตรีใดๆอย่างจริงจัง